ติแล้วก็ไม่อยากนั่งธรรมาสน์ที่หันหลังให้พระพุทธรูปนะโยม ในประเทศไทยเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นนะ ไม่ค่อยมี แต่ว่าที่วัดเนี่ยออกแบบแบบนี้ธรรมาสน์แบบนี้ก็ คืออาตมาเข้าใจวัดในต่างแดนนะอาตมาอยู่วัดพุทธปัญญานันทารามที่แวนคูเวอร์โยม ตอนนี้โต๊ะหมู่บูชาก็ยังไม่มีครบเลยนะโยมนะ ใครเอาอะไรมาก็ตั้งอันนั้นนะ แล้วก็ยังไม่มีศาลา ยังไม่มีโบสถ์ ยังไม่มีอะไร แล้วก็นี่สองวันปีใหม่กับวันมาฆะอาตมาไม่สามารถที่จะจัด วันปีใหม่ได้ ไม่สามารถจะจัดวันมาฆะได้ เพราะว่าสถานที่ที่เช่าเนี่ย เขาขาย แล้วเราไม่สามารถจะเช่าที่อื่นได้ จะเช่าที่อื่นก็สงสารญาติโยมจะต้องหาที่ใหม่ เขาบอกญาติโยมว่าหยุดเสียบ้างก็ดีเหมือนกันนะ พระจะได้ไม่ต้องเหนื่อย เพราะว่าพระขนโต๊ะกันเหนื่อย กางเต็นท์กันเหนื่อย แล้วก็ทำทุกอย่าง พระธรรมทูตในต่างแดนนี่ทำทุกอย่างโยม ten in one คือมีสิบอย่างในรูปเดียว เพราะว่าไม่มีแม่บ้าน ไม่มีลูกศิษย์วัด ไม่มีแม่ชี ฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่ทำแล้วไม่ผิดศีล ไม่ผิดพระวินัย ทำอย่างมีความสุข ถือคติว่าฉันเกิดมาไม่ใช่เพื่อเป็นทุกข์และไม่ทำให้ใครเป็นทุกข์ทุกสถาน แต่เกิดมาเพื่อทำให้โลกนี้อามตระการ เป็นวิมานในเมืองคนยนและเย็น ชอบใจคำหนึ่งในหนังเรื่องพระพุทธศาสดา พระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลก ที่บอกว่าเธอจงเป็น ที่พึ่งของตนเอง เธอจงสร้างประทีปแสงส่องแสงสว่างในตนเอง อัตตหิอัตโนนาโถโกหินาโถปโรสิยา ตนแลเป็นที่พึ่งของตน ใครเล่าจะเป็นที่พึ่งให้กับเราได้ บุคคลผู้มีที่พึ่ง ได้แล้วฝึกตนดีแล้วย่อมได้ที่พึ่งอันประเสริฐในโลกนี้ อันนี้เป็นคำสอนที่ ที่ประเสริฐมากๆในพระพุทธศาสนาว่าเราสามารถเป็นที่พึ่งของตนเองได้ และเราสามารถเป็นที่ โยมไม่ต้องกังวล Facebook ไลฟ์โทรศัพท์ไลฟ์นะ ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว ถ้าร่วงไม่ต้องมาจัดแล้วนะ โยมที่นั่งอยู่ก็ไม่ต้องส่งใจไปถือหลวงพี่ก็ไม่ต้องลุกขึ้นนะนะ เพราะว่าธรรมะการฟังธรรมสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด นะฮะ ถ้าจะจัดต่อไปก็จัดให้แข็งแรงนะฮะ เอารถแมคโครมาหรือว่าอะไรมาตั้งให้แน่นหนา หลวงพี่ไม่ต้องลุกขึ้นนะ ไม่ต้อง นิมนต์นั่งรุ่นน้องเชื่อฟังรุ่นพี่นะฮะ ฉะนั้น เรามาเนี่ยมีสิ่งมากมายที่สามารถที่จะสอนได้ แล้วก็ โยมจะดูข้างหลังดูพระพุทธรูปโยม ดูพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเรายังอยู่คู่พิภพ มิได้หลบหลีกลี้หนีไปไหน ขอให้เราตรองให้ถึงถึงภายใน มานัสให้ ถึงวิมุตติพบพุทธเอ่ย ฉะนั้นโยมแค่มานั่ง ดูพระพักตร์โยมดูนะ ดูพระพักตร์ของพระพุทธเจ้า ดูให้ลึกดูให้สงบ ดูด้วยตาของปัญญา สองคนยนต์ทำช่องคนหนึ่งมองเห็นโคลนตม คนหนึ่งตาแหลมคมเห็นดวงดาวอยู่แพรวๆ ดวงตาของชาวพุทธต้องมองอย่างผู้มีปัญญา ใช่ไหมมองแบบหลวงพ่อพุทธทาสสอน ว่าเขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างยังน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเหย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง ฉะนั้นโยมจงมองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยปัญญา แล้วเราจะมีความสุขไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหน มองพระพุทธเจ้า แล้วดูคำสอนที่ก็ติดไว้หลังอาตมาภาพเนี่ย โย โยธัมมังปัสสติโสมังปัสสติ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเรา ผู้ใดเห็นเราผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม ภาษาอังกฤษว่า whoever see me see the teaching whoever see the teaching and see me ฉะนั้นถ้าโยมเกิดมาเป็นชาวพุทธเกิดมา ยี่สิบ ปีนับถือมาหลายปีแล้วโยมยังไม่เห็นพระพุทธเจ้าเลย ก็เสียดายที่ใช้เวลามาตั้งเยอะ ถ้าโยมไม่เห็นพระพุทธเจ้าเลยไม่เห็นธรรมะเลยชีวิตของโยมก็เหมือนถนนที่มีลูกรัง มีสุข มีทุกข์มากกว่ามีความสุข มีความรักก็จะช้ำจะทุกข์แสนสาหัส รักสิ่งใดก็จะทุกข์เพราะสิ่งนั้น ชีวิตเมื่อมีความทุกข์ก็มืดมิดไปด้วยเส้นทางที่จะแสวงหาหรือว่าสว่าง ยามเมื่อโลกขาดแสงแห่งอาทิตย์ ข้อมืดมิดมองอะไรก็ไม่เห็น ยามเมื่อจิตขาดปัญญาพาลำเค็ญมองไม่เห็นดีหรือชั่วที่ตัวทำ เหลือ ยี่สิบ นาที ตอนนี้ไปก็จะเข้าสู่ธรรมะที่จะฝากท่านทั้งหลาย ที่ว่าไปนี่ก็มีธรรมะนะ แต่ว่าต้องการปลุกหัวใจของญาติโยมที่อยู่ที่นี่และอยู่ทางบ้าน ให้เรามีจิตที่ฮึกเหิม ให้มีจิตที่เบิกบาน ให้มีจิตที่เพลิดเพลินกับชีวิต เพราะชีวิตนี้สั้นนัก ชีวิตนี้เหมือนพยับแดดแวบๆแล้วก็หายไป ชีวิตนี้เหมือนคลื่นในทะเล ซัดเข้าหาฝั่งแล้วก็หายไป คลื่นทุกคลื่นมีฝั่งเป็นจุดหมาย แล้วละลายหายไปในฝั่งนั้น ชีวิตนี้มีจุดหมายตายเหมือนกันไม่แปรผันเป็นอื่นเหมือนคลื่นเอ่ย ฉะนั้นตอนที่เรานั่งอยู่เนี่ยทุกคนเกิด ทุกคนตายทุกคนเสียชีวิตอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นชีวิตของเราไม่แน่นอนนะ ไม่แน่นอน ท่านทั้งหลายนั่งเก้าอี้ก็นั่งให้ดีนะ อย่านั่งคุยนะ อย่านั่งหลับนะ เดี๋ยวเกิดวูบ อ่า แล้วก็หัวฟาดพื้นนะฮะ ก็มีสิทธิ์ที่จะไปโรงพยาบาลได้เหมือนกัน อาตมานั่งธรรมาสน์ก็ด้วยความสำรวมนะฮะ เผื่อเผอิญว่านั่งไปนั่งมาวูบ เกิดมรณภาพในบนธรรมาสน์ก็ถือว่ามีความภูมิใจได้มรณภาพในหน้าที่นะ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับพระธรรมทูต ที่อเมริกาวัดโบสถ์รู้สึกว่าท่านเพิ่งมรณภาพไปเป็น อายุ สี่สิบสาม ปี ที่วัดอตัมเนี่ยเราก็มีพระธรรมทูตเคยมรณภาพไปหนึ่งรูปนะโยมนะโยมอาจจะไม่รู้นะท่านเป็นรูปที่สองที่มาอยู่วัดอตัม ท่านพระมหาชัยวัฒน์เคยอยู่ด้วยกันกับอาจารย์วิทย์อาตมานี่มาเป็นรูปที่สามของวัดอตัมมยตาราม แล้วตอนที่ท่านเสียชีวิตอาตมาก็รู้สึกไม่ได้เสียใจนะเสียดายไม่ได้ไปร่วมเอิญว่าโยมโทรศัพท์ไปที่วัดพุทธปัญญาแวนคูเวอร์บอกว่า ไอ้โหลนั่นที่นั่นวัดอตัมหรือเปล่าคะบอกว่าเจริญพรวัดวัดพุทธปัญญานันทา